จ้า สวัสดี เนี่ย
โกงได้ไหม
ได้เร็วๆ
ต้องไปนั่งไหมอ่ะ
นั่งอยู่ไปถวายเลย แห่ไปแล้วก็
สั่นถึงหน้าบ้านเข้านะครับใส่ไข่ เอาไว้ใส่บุญใส่งานได้ ออกมาดู
วันนี้วันทำบุญค่ะ มาแห่ต้นผ้าป่าด้วยกัน
ให้น่ะเนาะบ่แม่นเฮ็ดจั่งซี้น่ะเนาะเฮ็ดดอกเสียบต้นเสียบอันนี้น่ะเนาะเฮ็ดงาม
ก็อันนี้ล่ะก็เจ้าก็เอาอันนี้ล่ะไปเสียบนะเห็นบ่เนี่ย ก็เนี่ยจังซี่ ไง
ทุกอย่างนั่นล่ะว่าหั้นก็ได้เขาเฮ็ดให้
โอ้ยกูบอกจักไปตั้งเฮ็ด
ต้นเงินตั้ง 500,000เนาะ
ถ่ายรูปต้องให้มันสุดต้นมันตัว
แต่ของแม่น่ะไปว่าหั้นน่ะ
ต้นมันหลุด
ลูกเขาเฮ็ดน่ะโอ้ อุ๊ยเอาไว้แหน่ติ
หาเงินเที่ยวใส่ เที่ยวหลาย
ตัว เฮ็ดจั่งใด
ผมมีเวียกเฮ็ดก็เฮ็ดไปแต่ละยายเที่ยวผมนี่ คุณเฮ็ดเวียก
เป็นไม่ได้อยู่ว่ามีอยาก
บ่แม่นดอกบ่มี
มีร้านอะไรนะเอ้ยโทรศัพท์ปลาสีลง
ร้านอะไร
แดงโรงทานไงเยอะแยะเลยนะชาวบ้านกำลังแห่ออกไปนะ โบ๊ทก็เอามาใส่สิ
ต้องเอาโปรยเหรอ แล้วหวาน
ใช่
เดี๋ยวว่าเป็นคนหวาน
เขาเรียกโปรยก็ได้เขาเรียกหวานก็ได้ ไม่ฮอดจังใดน่ะเสียงมาแล้วน่ะ ฝัน ปักเลย
เสียบตื้นเนาะ
แห่ต้นผ้าป่าด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใหญ่ก็เต้นคือกันแต่กี้น่ะเดี๋ยวนี้เต้นบ่ได้แล้ว
ไปไหนโบทจะไปไหน ไปไหน
มาอ้อมบ้านน่ะเหรอ
ไม่อ้อมเราเดินไปนี่ก็เข้าวัดเลยเขาอ้อมมาจากทางโน้นแล้ว เราไม่อ้อมเรารอเข้าบ้านเลย
ใช่
เงิน500,000น่ะป้า
เอาธรรมดาเลยลูกธรรมดาเลยแหละไม่ต้องแต่งหรอก
ดว่า ไปทาง
งานอยู่นาซานะ จะไปเป็นลูกน้องพี่ท็อปเหรอ
มันลึก
กระเสียบเอา
กันแล้ว ไม่ใหญ่ก็เต้นคือกันแต่กี้น่ะเดี๋ยวนี้เต้นบ่ได้แล้ว
40 30เอามา
40 30 70เลยเหรอ
ไม่ใช่ ขอแค่40
ไม่ยังแม่เจ้าจะไปแห่น้ำข้าเจ้าบ่ ฮะ
มันมืดอ่ะสั่นมามัน
เออจังซี่คือแจ้งอยู่ดีแล้วเนาะ อันนี้ถ่ายให้เราเนี่ย
เอาก็ค่อยกดเลยเด้ล่ะ จะเห็นว่าตัวเลขมันแรง
ไปไหนโบทจะไปไหน ไปไหนบ้านจ้า
จ้ะ กลับไหนกลับสุรินทร์
เต้นแม่มโลดสูยังน้อยยังเป็นแม่ใหญ่
ออกไปวัดเลย เขาเจ้าแห่อ้อมบ้านเฮานั่งถ่ายอยู่นี่ล่ะ ค่อยไปวัดมันค่อยบ่ได้ย่างไก่ เป็นแบบนี้นะเฮาใส่ที่หลังได้เนี่ยเห็นบ่มันเขย่าได้
โอ้ จัง
แต่ถ้าเป็นแบบนี้เฮาสิใส่ก่อนเฮาค่อยพับคันซั่นมันพับบ่ได้เป็นดอกนะ
อืม แม่นอยู่ แม่นอยู่ก็จังว่าเบิ่ง
พัฒนาบุญร่วมกันไปแห่ต้นผ้าป่ากันค่ะ แห่ต้นผ้าป่ากันนี่ยายทิพย์ทำเหรียญไว้ ยามมือ แรงใส่กุ้งกลับมากับมาเฮ็ดหรือว่ายามมือเว้น
เฮ็ดดอกไม้ดอกไหลก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ดิเนี่ยเนาะ
เฮ็ดอีหยังดอกไม้ดอกไรอีหยัง
เฮ็ดดอกไม้
มาไปจะเอาโทรศัพท์ไปตั้งโซ่แล้ว
อันนี้ซั่นน่ะ
บ่ตั้ง
โทรศัพท์เจ้าก็บ่มีแบตพร้อม
อันมีแต่ของลูกบ่เนี่ยบ่มีของแม่นำบ่
ใส่
เออ อีใด อีนี่อีใดหึ
จับ
พี่ฝานแต่งเสียบปลั๊กไฟอีกแล้วถอดดู
อยากนะ
มีแล้วจึงเฮ็ด
ไปใส่แมวน่ะ
อยู่วัดพุ่นละมั้ง
เอาบ่ทันมาติ
บ่
คือบ่มีคนซั่นดอกคือเบิด
ครับพญาบ้านเพิ่นเก่าเพิ่น ไอ้หมวยเพิ่นเอ้ยไง
อย่าจับ มันสิเหีย
มีกี่บาทเนี่ย
ทำไว้หลายแบบ ทำไว้ก็ดีเวลามีงาน บุญแล้วก็เอาไปโปรยทานกับเขา
เอามันเป็นมาจั่งซี้บ่
เฮ็ดไว้บ่ทันได้ใส่เหรียญเด้
ตัวเฮ็ดเอาเองบ่
จ้ะ
เอาคือเฮ็ดเป็น
คอยดู ไอเราจะรอต้นแห่ต้นผ้าป่าเรารออยู่หน้าบ้าน ไป
เหรียญแล้วนะ
หลายร้อยอยู่นะ
แต่เหรียญเฮ้ย ว่าสังเกตเหมือนเห็นเหรียญบาท
ก็มีแต่เหรียญบาท
เอาไม่มีเหรียญ5เลยเหรอ
ไม่อ้อมเราเดินไปนี่ก็เข้าวัดเลยเขาอ้อมมาจากทางโน้นแล้ว เราไม่อ้อมเรารอเข้าบ้านเลย โอ้ยกูบอกจักไปตั้งเฮ็ดแบบนี้นะเขาใส่ที่หลังได้เนี่ยเห็นไหมมันเขย่าได้แต่ถ้าเป็นแบบนี้เขาสิใส่ก่อนเขาค่อยพับขันสั้นมันพับบ่ได้เป็นดอกนะ
โอ้ ฉันเป็น อืม แม่นอยู่ แม่นอยู่ก็จังว่าเบิ่ง
ไม่ได้ไปทำงานร้องเพลงเป็นแจ๊ส
ไปยังแม่เจ้าจะไปแห่น้ำข้าเจ้าบ่ ฮะ ให้เดียนปู่ท่านไว้ ถ้าป่วยท่านนะ
นะลูก
มันหลุดหมดแล้วมั้งบอกว่านอนไว้ก่อน
ใส่ไว้ว่าใส่ไข่ เอาไว้ใส่คนใส่งานได้ว่าใส่ไข่
ทำไมอ่ะ
ออกมาชมมาชิมกันได้
เด้อ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ทำบุญน้ำกัน
สามนั่นแหละ
สาม
สองเว้ย
สอง
เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ไปโรงเรียน พ่อเสียงเขาแห่มาแล้วนะ เสียงเริ่มมาถึงโค้งแล้ว
หนักอ่ะโอ้ย นิ้วมดเขียวอ่ะ
ไปล้างซันไลต์ออก
ได้เหรอ
ได้ค่ะ มีร้านอะไรบ้างอยู่ที่ยังไม่มี โรงทานใช่ไหม มีโรงทานยัง